สวัสดีค่ะ สำหรับ Weekly Report ของ BDM ในสัปดาห์นี้นะคะ เอ่อ อย่างแรกนะคะที่ส่วนใหญ่เป็นงานส่วนใหญ่ที่ดิวทำตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นยางกูรูนะคะ คือจะเป็น detail ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็คือดิวเป็น center เพราะว่า ระบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็คือเป็นตัวกลางประสานงานระหว่าง เค พี เอ็น กับ QGOAL อย่างเช่น ที เอส อาร์ มีคำถาม ลูกค้าถามไซส์นี้ ดอกยางนี้ เราไม่มี เค พี เอ็น มีไหม ตามเรื่องการจัดส่ง ประมาณนี้ค่ะ ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าลูกค้าถามเยอะมาก เช่น อยาก อยากได้ยี่ห้ออื่นด้วย มีราคาเท่าไหร่ ไซส์นี้ที่เราไม่มี เรามีขายไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ <coughs> หาข้อมูลนะคะ ตามที่ได้ประชุมอัปเดตไปแล้วก็มีเรื่องของแบนเนอร์ ของ ขับรถต่างๆ แล้วก็พวกบูธนะคะ นี่ก็ สอบถามราคา แจ้งทางพี่ไก่ แจ้งทางทีมไว้ ประสานงานไว้นะคะ แล้วก็งาน detail อื่นๆแล้วแต่พี่ไก่จะ assign มาเลยตอนนี้ค่ะ แล้วก็ที่ อีกอันหนึ่งก็คือ detail ที่เป็นเรื่องของ Data เป็นพวกยี่ห้อรถที่เรา เพิ่มเข้าไปที่เราไม่มีในตอนแรกนะคะ พวก Isuzu Suzuki Mazda Hyundai Proton Chevrolet พวกนี้ก็คือเสริมเข้าไปในเว็บให้มัน full แล้วก็ เป็น Data สำหรับน้อง ที เอส อาร์ ในการขายด้วยค่ะ สำหรับเรื่องของ Anti Acne นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตค่ะ วาซาบิกับนมฮอกไกโดก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะคะ ตอนนี้ตามก็คุยกับซัพพลายเออร์ไปเล่นๆก่อนระหว่างรอค่ะ ตามข้อมูลข้อมูลอะไรไปแบบนี้ค่ะ ส่วนเรื่อง Partner Database ที่ค้างไว้นะคะอันนี้ดิวก็ไปขอความช่วยเหลือทางพี่หลุยไปแล้วนะคะ พี่หลุยก็โอเค แต่ว่าตอนนี้พี่หลุยบอกว่าเร่งยอดอยู่ก็ น่าจะยังไม่ได้โทรให้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองแยบๆถามดูนะคะ ไม่อยากไปตามแกมาก แล้วก็อีกอันนึงคือไอ้ partner เนี่ย ถ้ายังไงระหว่างรอดิวก็จะลองส่งอีเมลไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องทุเรียนอบแห้งนะคะ ทุเรียนอบแห้งเนี่ยทางซัพพลายเออร์นะคะ ชื่อคุณพึ่งกุลนาถ เขาอยากเข้ามาคุยรายละเอียดเป็น process งาน detail อะไรพวกนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ก๊อฟสะดวกช่วงไหนก็คือแจ้งดิวได้เลย แต่ระหว่างนี้ดิวก็จะขอตัวอย่างเขามาทิ้งไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ